เลขาธิการ สปสช.พร้อมคณะผู้ร่วมงาน พี เอ็ม เอ ซี สองพันยี่สิบสี่ ได้เยี่ยมชมความก้าวหน้าทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์มีผลกระทบต่อระบบสุขภาพ และการเลือกใช้เทคโนโลยีการแพทย์ขั้นสูงอย่างมาก เป็นโจทย์ใหญ่ที่ไทยต้องเร่งปรับตัว เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
เลขาธิการสปสช.พร้อมผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ พี แม็ก สองพันยี่สิบสี่ เยี่ยมชมความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล พระเอกของงานนี้คือหุ่นยนต์ผ่าตัด เครื่องมือที่ช่วยให้แพทย์รักษาผู้ป่วยโรคซับซ้อนได้ง่ายขึ้น เช่น โรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ตับอ่อน ถุงน้ำดี และลำไส้โดยมีศักยภาพช่วยผ่าตัดได้มากถึงปีละเกือบ สี่ร้อย เคส
มนุษย์เนี่ยจะมีข้อจำกัดในการผ่าตัดที่เข้าถึงในส่วนที่ลึกๆได้ยาก หุ่นยนต์เนี่ยมันสามารถเข้าถึงในส่วนที่ลึกได้ง่ายกว่า มีกำลังขยาย มีความมั่นคงนิ่งนะไม่มีความเหนื่อยล้านะครับ
ทั้งนี้การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ที่ผ่านมายังมีค่าใช้จ่ายสูง ไม่ได้อยู่ในสิทธิการรักษาพยาบาล ผู้ป่วยจึงต้องจ่ายค่ารักษาเอง ล่าสุดสปสช.เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ได้สนับสนุนงบเพิ่มให้กับโรงพยาบาลที่ใช้หุ่นยนต์ผ่าตัด เพื่อช่วยให้การผ่าตัดมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น โดยปีนี้ตั้งเป้าไว้ เจ็ดร้อย ราย
เพราะส่วนใหญ่เทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้จะมีอยู่ในโรงเรียนแพทย์ แล้วที่ผ่านมาเวลาเราพูดถึงโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ยเราจะไปมองว่าเป็นการรักษาราคาถูก แต่ว่าวันนี้เราอาจจะต้องมองมาตรงนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนที่ให้บุคลากรการแพทย์เรามีความเชี่ยวชาญมีอะไรด้วย เพราะบางครั้งแรงกดดันเรื่องค่าใช้จ่ายอาจจะทำให้คุณหมอทำงานอย่างไม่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 สบายใจ ผมคิดว่าวันนี้ที่เราจัดตั้งหน่วยใหม่ขึ้นมาในการสนับสนุนเทคโนโลยีขั้นสูงสุด
ด้านผู้เข้าร่วมประชุม พี แม็ก สองพันยี่สิบสี่ ที่มีโอกาสได้มาศึกษาดูงานที่นี่ต่างประทับใจ ยกให้เป็นต้นแบบในหลายๆด้าน
I'm also uh, in person to learn how to uh, operate that Da Vinci machines. So this is very uh, fun.
อย่างชาวสิงคโปร์รายนี้บอกว่าสนุกและน่าสนใจมาก นอกจากได้ทดลองใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดแล้ว ยังได้แลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการแพทย์ และการบริหารจัดการที่เป็นเลิศอีกด้วย เลขาธิการสปสช.ยังเน้นย้ำ ตัวอย่างของการดำเนินงานของโรงพยาบาลรามาธิบดี ได้แสดงให้เห็นชัดว่า ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ ได้ส่งผลกระทบต่อระบบสุขภาพ และการเลือกใช้เทคโนโลยีการแพทย์ขั้นสูงอย่างมากจึงเป็นอีกโจทย์ท้าทายที่ไทยต้องเร่งปรับตัว สิริพรกิจประกอบ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน